รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ติดตามการดำเนินงานหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ที่จังหวัดระยอง พร้อมกับมอบแนวทางการทำงานขยายนโยบายรัฐสู่ประชาชน นางสุดฤทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้เดินทางมาติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองศาลากลางจังหวัดระยองโดยมีสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยองได้ประชุมกันทางออนไลน์ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ในภาคตะวันออกด้วย ทั้งนี้ท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่าการเดินทางครั้งนี้มาติดตามภารกิจการทำงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยองโดยเฉพาะในเรื่องของแผนงานโครงการการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและปัญหาอุปสรรคในการทำงานรวมทั้งการดำเนินงานขยายผลตามนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์และรัฐบาลและการสื่อสารข้อมูลข่าวสารนโยบายของรัฐบาลไปยังภาคประชาชนให้ได้รับทราบอย่างทั่วถึงและเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวประชาชนครับ